สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน และขอขอบคุณคุณเจ้าของลายมือที่ได้ให้ความไว้วางใจในการดูลายมือของคุณในครั้งนี้ คุณผู้หญิงที่เกิดวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่ตรงกับช่วงเวลาเช้าของวันศุกร์เดือน สิบสอง จึงเป็นเวลาของแพะน้ำที่มีเลขสามกับเลขหกเป็นเลขนำโชค และมีสีเทากับสีน้ำตาลเป็นสีถูกโฉลก และแพะน้ำก็มักจะมีชีวิตที่ไม่ต้องรีบร้อนในการทำมาหากินแค่อยู่ในที่ปลอดภัยชีวิตก็เต็มไปด้วยความสุขแล้ว เพราะมีเส้นชีวิตของคนที่เอาตัวรอดได้เก่ง เป็นทั้งชีวิตที่มีความมั่นคง มีทั้งหลักฐาน มีที่หลบภัยเป็นเกราะป้องกันให้กับชีวิต อีกทั้งเป็นคนที่เข้าหาง่ายไม่ชอบโอ้อวด จึงเป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไป ที่แสดงออกมาให้เห็นจากเส้นใจของคนที่มีความรับผิดชอบ ผู้ยอมเสียสละเพื่อส่วนรวม จึงส่งผลดีทำให้มีผู้คนนิยมชมชอบนั่นเอง เพราะเป็นใจที่มีความเอื้ออารีกับความอบอุ่นอยู่ในตัว และสำหรับคำถามที่คุณถามมาเกี่ยวกับการงานที่ตั้งใจจะทำนี้ว่าเหมาะสมดีหรือไม่ ถ้าเป็นงานนี้ก็ต้องบอกว่าเหมาะสมที่สุดแล้ว และเข้ากับบุคลิกของคุณมากที่สุด เพราะในมือของคุณเป็นเส้นสมองที่มีจินตนาการมากกว่าการคิดคำนวณ ก็ย่อมเอื้ออำนวยให้การออกแบบและการสร้างแบบเป็นคุณสมบัติที่โดดเด่นกว่าการที่จะต้องคิดคำนวณตัวเลขมากมาย และเส้นสมองแบบนี้ก็ยังมีความสามารถเป็นนักประพันธ์หรือนักเขียนได้อีกทางด้วย เพราะเป็นสมองที่มีจินตนาการได้สุดขอบฟ้า จะเป็นสมองที่สร้างความแปลกใหม่ให้กับวงการได้เลย เพราะฉะนั้นคำตอบของคุณก็คือใช่ และคุณสามารถเดินหน้าต่อไปได้เลย ส่วนคำถามที่คุณถามมาว่าจะทำงานที่เป็นนายตัวเอง เป็นกิจการของตัวเองเหมาะสมดีหรือไม่ จะว่าไปแล้วคำถามนี้ก็ยังเกี่ยวข้องกับความสามารถพิเศษของคุณอยู่นะครับ ในมือข้างซ้ายที่เห็นเป็นเส้นสมองที่แสดงออกมาว่า คุณมีความอดทนกับความมุ่งมั่นอยู่ด้วยกันแบบนี้ อีกทั้งเป็นมือของคนถนัดซ้ายอีกด้วย คุณจึงเหมาะกับการที่จะเป็นคนคิดเองสั่งเองมากกว่า เพราะเป็นมือของผู้เชี่ยวชาญที่ทำผลงานออกมาได้ดีกว่าการพึ่งพาคนอื่น ก็มักจะเป็นมือที่สร้างชื่อเสียงให้กับตนเองได้จากผลงานที่โดดเด่น คุณจึงเหมาะที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเพื่อนร่วมงาน และเมื่อใดที่คุณมีโอกาสได้ทำงานที่ตัวเองรัก คุณก็ย่อมจะทำผลงานออกมาได้ดี ดีไปจนกระทั่งคุณสามารถตั้งตัวได้เลย และคุณจะเป็นเจ้าของบริษัทที่เพื่อนร่วมงานยอมรับนับถือ เพราะในมือของคุณนั้นมีเส้นวาสนาที่แสดงออกมาว่าคุณจะต้องลงมือทำด้วย จึงจะได้ผลงานออกมาดีอยู่เสมอ เพราะเป็นเส้นวาสนาที่มาจากเนินจันทร์ที่มีเส้นสมองเป็นตัวกำหนด และความสำเร็จของคุณก็จะมาจากสมองที่มีจินตนาการนี้เอง และถ้าหากจะถามถึงปัญหาที่อาจเกิดขึ้นกับการงานว่าจะมีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนั้น โดยความที่คุณเป็นคนขยันคิดขยันทำไม่อยู่นิ่งเฉย ปัญหาของคุณก็มีน้อยลง ถึงแม้จะมีคุณก็สามารถแก้ไขไปได้ เพราะคุณมีทั้งอำนาจกับบารมีที่เนินวาสนากับเนินอาทิตย์แสดงให้เห็นเป็นเนินที่มีขนาดใหญ่ มีทั้งเครื่องหมายของโชคลาภที่เอื้ออำนวยให้กับการงาน อีกทั้งยังมีเนินพฤหัสของความเป็นผู้นำที่แสดงออกมาตรงกัน และเนินทั้งหมดที่มีพื้นที่กว้างขวางเทียบเท่ากับมือของผู้ชายที่อยู่ในมือของผู้หญิงนั้น ก็เป็นสัญลักษณ์ของจุดโภคทรัพย์ที่อยู่ในมือที่คุณอยากรู้ และเนินที่มีขนาดกว้างขวางทั้งหลายนี้ก็สามารถตอบคำถามเรื่องฐานะการเงินได้เลย ว่าจะต้องมีความมั่นคงที่สุด และเครื่องหมายมงคลนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเส้นใจเกิดขึ้นบนตำแหน่งที่ค่อนลงมาด้านล่างเท่านั้น และจะต้องเป็นเส้นที่ถูกกำหนดมาตั้งแต่เกิด เพราะฉะนั้นหากคุณใช้ชีวิตปกติทำมาหากินสุจริต ไม่เกี่ยวข้องกับอบายมุขแล้วล่ะก็ ความมั่นคงทางการเงินของคุณก็ย่อมจะอยู่กับคุณไปนานแสนนาน มาถึงคำถามที่เกี่ยวกับคู่ครองที่คุณสงสัยว่าคนเกิดวันศุกร์อาภัพคู่นั้นจริงหรือ คำตอบก็คือ คำล่ำลือนี้ไม่จริงเสมอไปครับ วันไหนๆก็เป็นคนอาภัพคู่ได้ ถ้าหากเราเลือกได้เพศตรงกันข้ามที่ไม่ส่งเสริมกัน หรือได้คนที่ยังสนุกกับชีวิตอยู่ คนแบบนี้ถ้าใครเลือกได้ไปก็ต้องบอกว่าอาภัพคู่แน่นอนครับ ส่วนลายมือของคนเรานั้นมีเครื่องหมายที่บอกให้รู้ว่าเราควรจะเลือกคู่แบบไหน และอะไรที่เราควรจะนำมาพิจารณาประกอบกัน เป็นเครื่องหมายที่พบได้ในมืออย่างชัดเจน ในมือของคุณเองก็มีอยู่สองตำแหน่งที่คุณพึงระวัง แต่ไม่ต้องตกใจไปนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้ถ้าหากเรารู้ล่วงหน้าก็สามารถแก้ไขได้ ในมือของคุณจะเห็นจุดสีดำอยู่ใต้เนินเสาที่อยู่ในวงกลมนี้ จุดนี้บอกให้รู้ว่าการมีคู่ก่อนวัยอันควรนั้นจะมีปัญหา อาจจะเป็นคู่ที่อยู่กันไม่ยืด หรือมีความคิดเห็นไม่ลงรอยกัน และทางแก้ก็คืออย่ารีบมีคู่ก่อนอายุครบ สามสิบ ปีของคุณ นี่เป็นทางแก้ที่ได้ผลดีครับ เพราะผู้หญิงที่มีอายุเข้าเลขสามแล้ว ก็ย่อมเป็นคนที่มีความรู้ความเข้าใจชีวิตดีพอแล้ว เมื่อถึงเวลาออกเรือนก็จะสามารถประคับประคองชีวิตครอบครัวของตัวเองไปได้ และจุดสังเกตที่สองก็คือเส้นใจที่ร้อยกันเป็นลูกโซ่ นี่ก็สื่อความหมายไปในทางเดียวกัน ก็คือมีความกลัดกลุ้มที่เกิดขึ้นกับเส้นใจ เป็นความไม่สบายใจที่เกิดจากคู่ของตัวเอง และก็มีวิธีแก้ไขเหมือนกันเลยครับ ก็คือต้องรอให้ถึงเวลาที่เหมาะสมก่อน จึงจะมีครอบครัวได้ และเมื่อคุณเข้าใจถึงสาเหตุแล้ว ถ้าหากรอได้ก็ควรรอนะครับ จะได้ผลลัพธ์ออกมาดีกว่า และนอกเหนือไปจากการรอให้ถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วนั้น ก็ยังมีอีกวิธีให้ดูควบคู่กันไป คือการเลือกเพศตรงกันข้ามที่ปีเกิดส่งเสริมกัน พร้อมกับมีอุปนิสัยใจคอที่ไปกันได้ ที่อาจารย์ได้ทำเป็นรายการไว้ให้ท้ายจดหมายนี้ให้ดูนะครับ แต่ละปีจะส่งเสริมกันและกันแตกต่างกันไป นิสัยใจคอที่เข้ากันได้ก็แยกไว้ให้เป็นสองรายการแล้ว ให้คุณไว้ศึกษานะครับ ไม่ว่าคู่ใดก็จะต้องคบหาดูใจกัน เรียนรู้กันไปเสียก่อน และวิธีนี้อย่างน้อยๆเราก็มีจุดเริ่มต้นได้ดีว่า เราจะเริ่มดูเขาจากคุณสมบัติไหนของเขาเสียก่อน เพราะการมีคู่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับผู้หญิง เราเป็นฝ่ายหญิงจะต้องพิถีพิถันเป็นพิเศษ ก็ขอให้คุณเลือกได้คนที่ถูกใจนะครับ และนอกจากเรื่องคู่แล้วนั้น ชีวิตของคุณต้องถือว่ามั่นคงดีแล้วนะครับ นี่เป็นวาสนาของคนมีทรัพย์ที่จะสามารถต่อยอดไปถึงลูกหลานได้เลย ก็ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จในครึ่งแรกของชีวิตของคุณด้วยนะครับ และคุณจะต้องทำให้ครึ่งหลังของชีวิตของคุณดียิ่งกว่าครึ่งแรกด้วยนะครับ พวกเราทุกคนจะคอยเป็นกำลังใจให้คุณเสมอ และจะขอถือโอกาสนี้อวยพรให้คุณและครอบครัว จงมีทั้งความสุขและความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป จะคิดหรือหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดั่งตั้งใจด้วยเทิน ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม